สวัสดีครับด้วยการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมอิทธิพัทธ์ปิ่นระโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณประเทศไทยตอนบนจึงคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักเป็นถึงช่วงของ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับสืบเนื่องจาก สอง ปัจจัยครับหนึ่งในนั้นก็คือร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนครับประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมนะครับก็ทำให้ประเทศไทยทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกเฝ้าระวังฝนตกหนักครับขณะเดียวกันกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนรวมถึงพื้นที่ทางด้านภาคใต้ที่จะเจอฝนตกหนักรวมถึงคลื่นลมแรงครับด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาครับออกประกาศเตือนให้ประชาชนยกข้าวของขึ้นสู่ที่สูงนะครับเพราะว่าฝนที่ตกสะสมตั้งแต่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับมีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ไล่เลียงประเด็นต่างๆเหล่านี้ไปในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ เริ่มต้นกันด้วยประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สามระบุว่าประเทศไทยตอนบนครับจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่สืบเนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบนขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดใกล้เชิงเขาและใกล้ทางน้ำไหลผ่านเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ มวลอากาศเย็นจากทางซีกโลกเหนือครับแผ่ลงมาปกคลุมทำให้ระยะแรกๆจะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากภายใต้ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางอยู่นะครับมีโอกาสที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงของ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับภาคเหนือครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนพื้นที่ภาคอีสานครับจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับส่วนพื้นที่ภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ ภาคตะวันออกครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนพื้นที่ภาคใต้ครับเฝ้าระวังนั่นก็คือจังหวัดระนองนะครับในช่วงนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงปานกลางไปถึงช่วงของ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เช่นเดียวกันนะครับเตรียมความพร้อมเวลาเดินทางครับก็ต้องรับมือเตรียมอุปกรณ์ทั้งร่มครับรวมถึงในช่วงการจราจรติดขัดช่วงเย็นครับก็ต้องวางแผนในการเดินทางด้วย จากแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์นะครับว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับจะมีฝนตกหนักถึงฝนปานกลางครับไปจนถึงช่วงของ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับปิดท้ายกันที่สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพะเยาครับล่าสุดปภ.จังหวัดพะเยาออกประกาศแจ้งเตือนให้เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงเฝ้าระวังจนถึงช่วงของ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ครับ โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของปภ.ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับว่าอิทธิพลจากพายุสุริครับที่ทำให้เกิดฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมาและปริมาณฝนที่ตกสะสมก็มีปริมาณมากทำให้นายยศกรสุขสะอาดครับหัวหน้าปภ.พะเยาเปิดเผยว่าทางกองอำนวยการของจังหวัดพะเยาได้แจ้งเตือนทุกอำเภอเลยนะครับติดตามสภาวะอากาศและเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์จากฝนที่ตกลงมาหนักนะครับแล้วก็ทำให้เกิดฝนสะสมในพื้นที่เสี่ยงไปจนถึงช่วงของ ยี่สิบสาม กันยายนนี้เพราะอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังขอให้เฝ้าระวังพื้นที่เป็นพิเศษโดยเฉพาะน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยาปงเชียงคำจุนภูกามยาวเชียงม่วนสำหรับบ้านเรือนที่อยู่ริมน้ำพื้นที่เสี่ยงให้เตรียมความพร้อมเก็บข้าวของไว้บนที่สูงด้วยและติดตามข้อมูลข่าวสารพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดรวมถึงปริมาณฝนตกสะสมในพื้นที่จังหวัดพะเยาด้วยครับ ทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคุณผู้ชมสามารถกด subscribe ติดตามข่าวสารดินฟ้าอากาศได้จากช่อง YouTube ช่องนี้ผมอิทธิพัฒน์กับลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ